โอเค ทอมเริ่มวิดีโอนี้ด้วยการยอมรับก่อนเลยครับว่า ทอมเองเชื่อมาตลอดว่า Soundbar ถ้าไม่ใช้ Subwoofer ด้วย หรือไม่มี Subwoofer มาให้ เสียงมันไม่มีทางดีแน่ๆ จนทอมได้มาลองใช้ Sonos Arc Ultra ด้วยตัวเองเนี่ยแหละครับ ทอมเปิดใจแล้ว แต่ก่อนที่ทอมจะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ของทอมกับการใช้งาน Sonos Arc Ultra ตัวนี้ ทอมขอย้อนไปพูดถึงตอนที่ทอมแกะกล่องมันก่อนนิดนึง เพราะทอมมีความรู้สึกว่า Sonos เขาใส่ใจกับ user experience ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เราจะได้สัมผัสมันอย่าง packaging เลย เริ่มจากตัวกล่องที่มาเป็น Double Box ที่กล่องด้านนอกจะช่วยปกป้องกล่องสวยๆ ด้านในเวลาขนส่ง ข้างกล่องสองข้างจะมีสลักที่เอาไว้ล็อกตัวฝา เราเปิดมันได้ง่ายๆแล้วก็จะเจอกับ Sonos Arc Ultra ที่ห่อผ้าไว้อีกชั้นหนึ่ง ถัดลงไปเราก็จะเจอกล่องที่ใส่สายที่มีมาให้ สอง เส้นก็คือสายไฟกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มาเป็นสีขาวเหมือนกับสีของ Arc Ultra ที่ทอมเลือกมาเลย ส่วนคนที่อยากได้แบบขรึมๆหน่อย แน่นอนเขาก็มีสีดำมาให้ด้วย เลือกได้เลยครับให้เหมาะกับการตกแต่งของห้องหรือบ้าน แล้วนอกจากนั้นก็มี Quick Start Guide มาให้ ตัวทอมเองไม่เคยได้ใช้หรือลองฟัง Sonos Arc รุ่นที่แล้วในห้องของตัวเองมาก่อนครับ แต่จากรูปร่างภายนอก ทอมก็เห็นได้ถึงการออกแบบที่ Minimalist แบบพรีเมียมอย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิม ขนาดมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ความยาวของ Arc Ultra จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด เซน ซึ่งพอดีกับทีวี ห้าสิบห้า นิ้วเลย แต่จะใช้วางกับทีวีขนาดใหญ่กว่านั้นก็ไม่มีปัญหา ความลึกอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนิดๆ ส่วนความสูงแค่ที่ เจ็ดจุดห้า เซน ถือว่าเป็น soundbar ที่ low profile มากๆ จะใช้วางด้านหน้าทีวีก็ได้ หรือจะซื้อ wall mount มาติดกับผนังก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะ wall mount อยู่ใต้ทีวี ทาง Sonos เขาแนะนำให้มีความห่างลงมาอย่างน้อย สิบ เซนครับ เพื่อที่จะไม่ไปบังลำโพงด้านบน ส่วนถ้าจะวางบนชั้นหรือตู้ทีวีเขาก็แนะนำว่าให้วางใกล้ๆขอบมากที่สุด การเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าการเชื่อมต่อของ Sonos Arc Ultra มันมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่มันมี Input แค่ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่รองรับทั้ง arc แล้วก็ eARC แค่ช่องเดียว เราไม่สามารถที่จะต่ออุปกรณ์อื่นเข้ากับมันโดยตรงแล้ว pass through สัญญาณไปที่ทีวี ซึ่งสำหรับทีวีบางรุ่นอย่างเช่น แอล จี ซี หนึ่ง ที่ทอมใช้ที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมดเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร แต่สำหรับคนที่ต้องการจะเชื่อมต่ออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างแล้วใช้ทีวีรุ่นที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง จำกัดกว่านี้ ทอมว่านี่เป็นเรื่องที่ควรรู้เอาไว้ครับ ส่วนคนที่จะเอาไปใช้กับทีวีที่ส่งเสียงออกมาผ่าน Toslink Optical Digital ก็ทำได้เหมือนกัน โดยที่ต้องซื้อ dongle มาเพิ่ม แต่ทอมคิดว่าคนที่จะซื้อ Arc Ultra น่าจะใช้ทีวีที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ arc หรือ eARC อยู่แล้วแหละ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมการใช้งานผ่านรีโมททีวีของเราได้เลย คือตัวแผงควบคุมแบบทัชที่อยู่บนบาร์เนี่ย มันสวยแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แต่ในเวลาใช้งานจริง เราแทบจะไม่ต้องใช้มันเลย เพราะในเวลาที่ฟังเพลงแล้วไม่ได้เปิดทีวีเราก็คุมมันได้ผ่านแอป Sonos อยู่แล้ว หรือจะควบคุมด้วยเสียงผ่านระบบของ Sonos เองหรือ Amazon Alexa ที่ built in มาก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครไม่คิดจะใช้แล้วห่วงเรื่อง privacy ก็สามารถปิดไมค์ที่ตัวมันไปเลยได้ครับ หลังจากที่เราวางแล้วก็เชื่อมต่อ Sonos Arc Ultra ของเราเสร็จแล้ว การตั้งค่าต่างๆ เราก็จะทำผ่าน Sonos App ตรงเนี้ยถึงทอมจะไม่เคยใช้ Sonos มาก่อน แต่ทอมก็เคยได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหากับตัวแอปอยู่พอสมควรครับ มีผลกระทบกับผู้ใช้หลาย ๆ คน ถึงทอมจะไม่ได้ตามเรื่องนั้นละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นทอมไม่ได้ใช้ แต่สำหรับตอนนี้เท่าที่ทอมใช้งานมา มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย เชื่อมต่อง่าย ตัวแอปใช้ดี ทอมว่ามันเป็นแอปเครื่องเสียงที่ทำมาได้ดีแล้วก็นิ่งที่สุดเท่าที่ทอมเคยใช้ตัวหนึ่งเลยครับ การตั้งค่าต่างๆทำได้ง่ายมากๆ เราแค่ทำตามขั้นตอนที่มีบอกให้เราทำในแอปไปเรื่อยๆ แต่ส่วนที่เป็น killer feature ของ Sonos เนี่ยก็คือระบบ Auto Calibration ที่เรียกว่า TruePlay ในระหว่างที่เรา set up TruePlay ตัว Arc Ultra จะส่งสัญญาณเสียงออกมา แล้วเราก็ใช้มือถือของเราเนี่ยทำท่าหมุนช้าๆ ไปรอบๆห้องเพื่อจับสัญญาณเสียง พูดจริงๆ มันเหมือนแบบ Magic นะครับ ง่ายมากๆด้วยเมื่อเปรียบเทียบกับเวลา calibrate พวก เอ วี อาร์ หรือแม้กระทั่งลำโพงสตูดิโอของทอมที่มีระบบ ดี เอส พี ที่เราต้องคอยขยับไมโครโฟนไปวางที่จุดต่างๆ แล้วผลลัพธ์ก็ออกมาดีด้วย ทอมว่าเสียงเวลาที่เปิด TruePlay ถึงมันจะไม่ได้ต่างกันเหมือนกับเป็นลำโพงคนละชุด แต่balance เสียงต่างๆดีขึ้น แล้วทอมก็ชอบเสียงเวลาที่เปิด TruePlay มากกว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบไหน ตรงนี้บอกไว้อีกนิดนึงครับว่า TruePlay เต็มรูปแบบแบบ Advanced ที่ทอมบอกเมื่อกี้ใช้ได้แต่กับ iOS ส่วนสำหรับ Android จะเป็น Quick Tuning ที่ไม่มีให้เราสแกนรอบๆห้อง ในส่วนของฮาร์ดแวร์ Sonos Arc Ultra ได้รับการอัปเกรดจาก Sonos Arc ตัวเดิมขึ้นมาแบบชัดเจนมาก ๆ ด้วยจำนวน driver ที่เพิ่มจาก สิบเอ็ด ตัวมาเป็น สิบสี่ ตัว ซึ่งแบ่งเป็น Tweeter เจ็ด ตัว Mid Bass หก ตัว แล้วก็ที่เด็ดที่สุดก็คือ Woofer ตัวใหม่ที่ชื่อ Sound Motion ซึ่งอธิบายง่ายๆคือเทคโนโลยีเนี้ยทำให้ Sonos สามารถสร้างดอกลำโพงที่แบนแต่ขยับได้แรงมากๆ ผลก็คือเราได้เสียงเบสที่ใหญ่เกินตัวจาก soundbar ที่บางเฉียบแบบนี้ได้ ลำโพงทั้งหมดขับด้วย Amp Class D แยกกันทั้งหมด สิบห้า ตัว ซึ่งตัว Sound Motion มันจะใช้ Amp สอง ตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ Sonos Arc Ultra ทำงานได้ในระบบ เก้าจุดหนึ่งจุดสี่ มากกว่า ห้าจุดศูนย์จุดสอง ในรุ่น Arc ตัวเดิม เก้าจุดหนึ่งจุดสี่ ก็คือจำลองเสียงได้ เก้า Channel จากระนาบเดียวกัน หนึ่ง Subwoofer แล้วก็ยิงเสียงขึ้นเพดานเพื่อจำลองเสียงจากด้านบนอีก สี่ Channel เวลาเห็นตัวเลขที่ผู้ผลิตเขาเคลมไว้อย่างนี้เนี่ย ทอมก็ <laughs> ขำทุกทีครับ เพราะว่ามันดูเวอร์อะแล้วทอมพูดตรงๆว่าสำหรับทอมตัวทิศทางทั้งหมดที่ Arc Ultra เคลมไว้ ทอมก็แยกไม่ออกเหมือนกันครับว่ามันมีจำนวนทิศทางมากขนาดนั้นจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่ทอมรู้สึกได้คือ นี่เป็นประสบการณ์ฟัง soundbar ตัวเดียวที่ complete ที่สุดเท่าที่ทอมเคยฟังมา และสำหรับห้องที่ทอมนั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งมีขนาดแค่ สิบ ตารางเมตร ทอมคิดว่า Subwoofer ไม่จำเป็นด้วยซ้ำ Sonos เขาเคลมไว้ว่า Bass Output ของ Sonos Arc Ultra ให้ได้มากกว่า Sonos Arc ถึง สอง เท่า ทอมย้ำอีกทีว่าทอมไม่เคยใช้ Sonos Arc มาก่อน แต่กับตัวเนี้ยทอมอิ่มกับเบสที่มันออกมาลงได้ลึกแบบไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจาก soundbar ตัวแค่นี้ แล้วก็ดังพอที่จะมีอารมณ์ร่วมไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ดูหนัง หรือแม้กระทั่งเวลาที่ทอมใช้ต่อเล่นเกมด้วย โอเค มันอาจจะไม่ได้ลงได้ลึกหรือว่าให้ Impact ได้เท่าตู้ซับแยก สิบ หรือ สิบสอง นิ้วหรอกครับ แต่สำหรับการดูหนังในห้องขนาดไม่ใหญ่มาก คอนโด หรือแม้กระทั่งห้องนั่งเล่นทั่วไป ทอมว่ามันพอดี ให้ความรู้สึกอิ่มเต็ม แล้วก็สนุกได้โดยเราไม่รู้สึกขาดอะไรเลย สำหรับระบบเสียงรอบทิศทางแบบ Object Based เสมือนจริง Sonos Arc Ultra ตัวนี้รองรับ Dolby Atmos ครับ และอย่างที่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าไม่รองรับ ดี ที เอส เอ็กซ์ ซึ่งสำหรับทอม และน่าจะรวมถึงคนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ที่เราดูหนังดูซีรีส์ผ่าน Streaming Services เป็นหลักเนี่ย ตรงนี้มันไม่เป็นปัญหาเลย เพราะ Dolby Atmos มันเป็น format หลักที่ใช้กันอยู่ใน Streaming อยู่แล้ว หรือสำหรับซีรีส์หลาย ๆ เรื่องก็อาจจะมากับ format Dolby Digital Plus ที่ Sonos Arc Ultra รองรับเหมือนกัน เท่าที่ลองทั้งสอง format ประสบการณ์ของทอมคือมันดีมาก ๆ เลยครับ แน่นอนด้วยความที่มันเป็น Virtual Channel ซึ่งใช้การสะท้อนของเสียงเพื่อสร้างระบบรอบทิศทางเสมือนแล้วตัว Soundbar เองมันก็อยู่ข้างหน้า เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเสียงอ้อมไปถึงข้างหลังเราได้จริง ๆ แต่ข้างๆหูเนี่ยรู้สึกได้เลย ถึงแม้ว่าทอมจะไม่ได้นั่งฟังจากจุดที่มีระยะห่างเท่ากันจากสองข้างฝั่งผนังด้วยซ้ำแล้วก็มีของบังอยู่ด้านหนึ่งด้วย รวมถึงในเวลาที่ทอมลองเปิดหนังที่มากับระบบเสียง Dolby Atmos High Channel อย่างพวกเสียงฝนหรือเสียงจากด้านบนอะไรเงี้ย ก็รู้สึกได้ว่ามันอยู่ข้างบนจริงๆ คือจะบอกว่าอวยก็อวยอะครับ แต่มันรู้สึกเลยว่า เออ ดีมากๆ แต่ทอมก็อยากลองนะว่าถ้าได้ใช้แบบเต็มระบบพร้อม Sonos Sub สี่ กับ Era สามร้อย เป็น Surround มันจะเป็นยังไงบ้าง ใครอยากให้ทอมทำภาคต่อบอกเอาไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวทอมคิดว่ากำลังจะออกไปซื้อมาเพิ่ม อีกเรื่องหนึ่งที่ Sonos ทำมาได้ดีก็คือเสียงพูดครับ จริงๆ แล้วเขามีระบบ Speech Enhancement ที่มีให้ปรับได้หลายระดับมาให้เราเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่เราดูด้วย เลือกได้ง่ายๆ จากหน้าแอปแล้วก็ใช้งานได้จริง แต่ด้วยลำโพง Center Channel ที่เขาทำมาใหม่ในคราวนี้ทอมไม่เคยมีความรู้สึกว่าทอมต้องใช้มันเลยด้วยซ้ำ เสียงพูดจาก Dialog ต่างๆ แยกออกมาจากเสียงอื่นๆ ได้ชัดเจน แล้วก็ไม่บางแบน ตรงนี้ทำได้ดีมากๆ เรื่องหนึ่งที่ Soundbar ในความรู้สึกของทอมยังไงก็ให้สู้กับลำโพง สอง Channel ไม่ได้ก็คือเวลาฟังเพลง ซึ่งทอมจะไม่มานั่งโกหกทุกคนครับว่าทอมฟังเพลงด้วย Sonos Arc Ultra ได้ดีเท่ากับชุดเครื่องเสียงราคารวม สามแสน กว่าที่ทอมใช้ อันนี้ทอมไม่ได้จะโชว์ว่าใช้ของแพงนะ แต่มันเป็น passion ที่ทอมก็ค่อยๆเก็บเงินซื้อมาเรื่อยๆ คือเอาแค่เครื่องเล่นสตรีมเมอร์อย่างเดียวที่ทอมใช้ยังไม่รวมอะไรเลยก็แพงกว่า Sonos Arc Ultra ตัวนี้แล้ว แต่การฟังเพลงด้วย Arc Ultra ก็ดีกว่า Soundbar ทุกๆตัวที่ทอมเคยลอง รวมถึงยี่ห้อนั้นที่คนฮิตๆกันที่ทอมฟังกี่ทีก็ไม่เคยชอบเสียงของมันเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม คือ Soundstage เนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีความลึกกับความกว้างที่ทอมรับได้ คือถ้าดูหนังอยู่แล้วเปลี่ยนมาฟังเพลง หรือดูพวกรายการประกวดร้องเพลง รายการเพลงบน YouTube อะไรเงี้ยทอมว่ามันก็ให้ทุกอย่างได้ดีเลยครับ รวมถึงเสียงเบสเวลาฟังเพลงด้วย ยิ่งถ้าใช้กับเพลงที่มาแบบ Dolby Atmos อย่างใน Apple Music เนี่ย ยิ่งรู้สึกว่า Soundbar ตัวเนี้ยให้เสียงในการฟังเพลงได้เหนือกว่าที่คิด และทอมคิดว่ามันดีพอเลยด้วย ส่วนสำหรับสตรีมมิ่งอื่นๆ ก็มีให้เราเลือกใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music Amazon Spotify Connect หรือจะเป็น Tidal ที่ใช้ได้ทั้งผ่านแอปของ Sonos เอง หรือจะเป็น Tidal Connect และแน่นอน AirPlay ก็ใช้ได้ Google Chromecast ไม่รองรับครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะคราวนี้มันรองรับ Bluetooth ด้วย ซึ่งตัว Arc รุ่นที่แล้วไม่รองรับ สรุปนะครับ ที่ค่าตัวของมัน Sonos Arc Ultra แพงไหม ทอมคิดว่ามันราคาสูงกว่า Soundbar ส่วนใหญ่แต่มันไม่แพงนะ คือเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า Sonos Arc Ultra มันไม่ได้ทำมาเพื่อแข่งเรื่องความคุ้มค่ากับ Soundbar ระดับเริ่มต้น แต่มันทำมาเพื่อคนที่ต้องการความสวย ความง่าย แล้วก็เสียงดี ถ้าเราเอาเงิน ห้าหมื่น ไปซื้อชุดแยกชิ้น เราอาจจะได้เสียงที่ดีกว่านี้ในบางมิติก็จริง อย่างเช่นถ้าไปซื้อชุด สอง Channel ระดับเริ่มต้นเพื่อมาฟังเพลง แต่มันดูหนังสู้ไม่ได้นะครับ หรือถ้าจะเอาไปซื้อชุดโฮมเล็กๆ เราอาจจะต้องแลกมาด้วยความวุ่นวายหลายอย่างทั้งการเดินสาย การหาที่วางลำโพง การ match amp การจูนเสียง ซึ่งหลายคนรวมถึงทอมด้วย ไม่ได้ต้องการความยุ่งยากขนาดนั้น เราอาจจะต้องการแค่ soundbar ตัวเดียว วางสวยๆหน้าทีวีแล้วให้เสียงที่ทำให้เราว้าวได้ทุกครั้งที่เปิดหนังดู แล้วก็ใช้ฟังเพลงได้ดีด้วย ซึ่ง Arc Ultra ทำตรงนี้ได้ สมบูรณ์แบบเลย มันคือ soundbar ตัวเดียวจบที่ดีที่สุดที่ทอมเคยลอง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ตั้งงบตรงนี้ไว้อยู่แล้วแหละ ให้ความสำคัญกับทั้ง สาม อย่างที่ทอมบอกไว้แล้วก็คือ ความสวย ความง่าย แล้วก็เสียงพอๆกัน การลงทุนกับ Sonos Arc Ultra ทอมคิดว่ามันจะเป็นการลงทุนที่ไม่ทำให้เสียใจแล้วก็เสียดายครับ อาจจะแค่อยากลองให้มันครบระบบอย่างที่ทอมอยากตอนนี้ ถ้าอยากดูอย่าลืมบอกกันไว้นะครับ ส่วนถ้ามีคำถามหรือความคิดเห็นอื่นๆ หรือคนที่ใช้อยู่แล้วอยากแชร์อะไร คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยได้เลย ทอมอยากฟังความเห็นของทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง SUPERTOMMO ไว้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ